วันนี้วันเสาร์ที่ 11 มกราคม พ.ศ. 2568 ยามเช้าเวลา 6:50 น.นี่ก็ จะมาตัดต้นอ่อนทานตะวันนะ ถ้าช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีอายุครบ 6 วันเต็ม แต่ถ้าเกิดตอนเช้าอย่างนี้ก็จะมีอายุแค่ 5 วันกว่าๆเท่านั้นเอง พอแล้ว พอ เท่านี้แหละ เอาเท่านี้แหละ มันก็ ไม่สั้นไม่ยาวนะ ไม่ น่าจะได้อยู่ละ เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อน พอดีขาเจ็บอะนะ ขึ้นมาบ่อยๆไม่ได้ ไม่น่าเชื่อ <laughs> นี่เพิ่งจะได้แค่ถาดเดียว ถาดเดียวก็โห มีน้ำหนักเหมือนกันนะน่ะ นี่ขนาดไม่ได้แช่น้ำนะ โอ้หนักหนักอยู่อะ ดีไม่ดีนี่น่าจะมี ร่วมๆกิโลหนึ่งนะเนี่ย 1 กิโลกรัมผมว่าน่าจะใกล้เคียง ไม่น้อยกว่าก็มากกว่านิดนึงอ่ะ โอ้เยอะอะเยอะอะ <laughs> ไม่น่าเชื่อจริงๆ <laughs> นี่ ผมใช้นี่ตัดนี่ ปกติที่ใช้ตัดพวกผักนี่แหละ เดี๋ยวถาด2ต่อเหลืออีก3เนี่ย นี่เอาหัวเข่าหนีบโทรศัพท์ไว้นะ ช้ำเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะไปกินแล้ว เดี๋ยวจะไปแบ่ง คนรู้จักด้วย มันอาจจะไม่ได้ ขาวสวยอย่างที่เขาขายกัน เพราะว่าเราไม่ได้ อะไรนะ ไม่ได้พรางแสงไว้ใต้โต๊ะ ต้นเล็กบ้าง ต้นเตี้ยบ้าง ต้นสูงบ้าง ถาดที่2หมดเรียบร้อยเหมือนกัน ก็น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมานะ เดี๋ยวเอาถุงนี้แค่นี้ก่อน ถาดที่3ถาดที่3ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวนู่นถาดสุดท้าย โอเค ตัดครบหมดทั้ง4ถาดแล้ว ก็ นี่นะ จะบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้รดน้ำนะ เพราะว่า นั่นแหละ เมื่อวานนี้พอดีไป <laughs> นี่ ให้ดูโทษทีขา ผ่าตัดขามา ตามนี้แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากัน